หกเจ็ด แปดแปดอย่างนี้เหรอ
อืมอ่ะเก้าไว้ในใจแล้วต่อไป
แล้ว เก้า
เก้าแล้วต่อไปก็
สิบ สิบเอ็ดเก้าแล้วก็ เก้าแล้วก็ สิบเก้าแล้วก็ สิบแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองแล้วก็สิบสามแล้วก็สิบสี่แล้วก็สิบห้า แล้วก็สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปด
ไม่ถูก เอาใหม่เก้าไว้ในใจใหม่
ก็เอาไว้ในใจ
อืมนิ้วขึ้นมาแปดนิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
อืมอ่ะ เก้าแล้ว
ก็สิบ
ไหนแปดนิ้วอ่ะ ต้องอย่างนี้สิแปดนิ้ว อ่ะ เก้าแล้วต่อไปก็
สิบ แล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองแล้วก็สิบสามแล้วก็สิบสี่แล้วก็สิบห้าแล้วก็สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด
อืม อืมเท่าไหร่
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
เอา อืมอ่ะต่อไปอะไรบวกอะไร
เหลือสองอันสุดท้าย
อืม
มา ห้า บวกหก
อืมอะไรไว้ในใจ
เก้า ไม่ใช่ ห้า
อืมเอาขึ้นมาอีกกี่นิ้วอ่ะ
หก
อืม
หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก
อืมอ่านับต่อห้าแล้วต่อไปก็
หกหก ห้าแล้วเหรอ
อืม
ห้าแล้วก็หก
อืม
มาห้า
อ่ะ
แล้วก็หก
อืม
แล้วก็เจ็ด
อืม
แล้ว ก็เจ็ดแล้วก็แปด เกา
อืม้
สิบ
อืม
สิบเอ็ด
อืม อ่ะต่อไป
คำถามสุดท้าย
อืม
แปด บวกสามแปดเอาไว้ในใจ
อืม อืม
เอาขึ้นมาสามนิ้ว
บวกเท่าไหร่ อืม
แปดแล้วก็ เก้าสิบสิบเอ็ดเหมือนเดิม ในแค่นี้จบ
อืม